มาออกแล้ว ขณะนี้สมายออฟเลิฟเป็นตัวนำมิสไทยแลนด์เป็นตัวที่สองสุวชัดที่สามเดมเมอร์ที่สี่สาวสยามที่ห้าต่อไปเป็นดวงทองคำ น้องก่อน ที่โค้งไปสามสมาออฟเลิฟเป็นตัวนำดีเมอร์เป็นตัวที่สองดวงทองคำที่สามสุวชัดที่สี่สาวสยามที่ห้า ต่อไปเป็น มิสไทยแลนด์โกแมนโก ที่โค้งไป10ออกทางตรงสมายออฟเลิฟเป็นตัวนำดวงทองคำเป็นตัวที่สอง ดีเมอร์ที่สามสาวสยามที่สี่ ขณะดวงทองคำเริ่มแรงน้อยเป็นตัวนำแล้ว นี่ดวงทองคำเป็นตัวนำสมาเลิฟที่สองสาวสยามที่สาม ทีนี้ดวงทองคำเป็นตัวนำอยู่ นี่ดวงทองคำเป็นตัวนำสาวสยามตัวที่สอง ที่ดวงทองคำเป็นตัวนำสาวสยามเป็นตัวที่สองสุภราชที่สาม